รอสร้างกรอบราคาเห็นไหมครับเนี่ยซึมขึ้นรอสร้างกรอบราคากรอบกรอบราคา sideway ก็คือออกข้างออกข้างก็คือกรอบราคากรอบราคาก็คือการสะสมหุ้นหรือสะสมของเพื่อเตรียมทำขึ้น ดังนั้นการซึมขึ้นในสุดท้ายเวลามันซึมขึ้นมันก็จะออกข้างเพื่อเตรียมทำขึ้นให้มันชัดเจนขึ้น sideway ออกข้างมาแล้วยิงเขียวใหญ่เป็นสัญญาณว่าหุ้นตัวนี้กำลังจะกลับตัวหรือเปลี่ยนเทรนขึ้นมาแล้วนะครับมันก็จะหยิกออกข้างเห็นไหมครับออกข้างสะสมเตรียมทำขึ้นอีกรอบนะการออกข้างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นขั้นบันได การออกข้างนี้จะเป็นขั้นบันได กับ เตรียมขาเนี่ยพูดง่ายๆนะครับ ออกข้างมาแล้วยิงขึ้น แล้วรูปแบบของยิงขึ้นในการที่มันจะใช้มันเป็นการย่อลงมา การย่อลงมานะครับเพื่อเตรียมยิงขึ้นขา N อีกรอบหนึ่งมันหมายความว่าอะไรครับอันนี้แหละที่คำว่าเคลียร์เมา เจ้าจะใช้สองเทคนิคนี้เยอะมากในการเคลียร์เมานะครับแปลว่าต่อขา N ก็ได้เคลียร์บนทำให้ราคาร่วงมาเพื่อให้คนเทขายแล้วก็มาเคลียร์ล่างก่อนจะทำขึ้นอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นนะครับขา N มันคือการเคลียร์บนและเคลียร์ล่างเพื่อไม่ให้คน ขึ้นรถไปได้มากเคลียร์ให้คนตกรถให้เยอะที่สุดเพราะคนจะตื่นตกใจแล้วก็ที่สำคัญเวลามันเป็นขา N นะครับพี่มันสามารถ เก็บของปล่อยแล้วก็เก็บของปล่อยมันสามารถเล่นย้ำในต้นทุนที่ถูกและได้กำไรหลายรอบก็ได้ดังนั้นขา N เป็นเครื่องมือที่เจ้าใช้เยอะมากกับอะไรรู้ไหมครับในรูปแบบที่ห้า ขึ้นไปแล้วปุ๊บทุบราคาให้ร่วง แปลว่าเป็นการปล่อยของรอบสุดท้ายหรือเล่นเพื่อจบรอบหมายความว่าพาเขียวใหญ่ไปนะครับแล้วก็มีหางยาวๆไปด้วยหางเขียวหรือหางหนูหางไส้เทียนยาวๆนะครับแล้วก็อยู่ๆนะครับก็แดงแล้วก็แดงยาวมาอีกวันหนึ่งก็แดงยาวลงมาหมายความว่าอะไรไหมครับพาคนไปติดดอยหรือพาคนขึ้นไปเพื่อปล่อยของรอบสุดท้ายที่มี เพื่อปล่อยทิ้งไงแล้วคราวนี้ก็แปลว่าจบรอบนึกออกไหมครับคราวนี้ก็ร่วงยาวเลยหุ้นดังนั้นนะครับถึงได้บอกไงว่าจริงๆแล้วนะครับที่อันตรายอยู่นิดหนึ่ง ขึ้นไปแล้วทุบลงมาให้ร่วงก็แปลว่าดอยหนักเลยนะครับกับอะไรรู้ไหมครับอันตรายมากแล้วฟังไว้ใหม่นะครับ sideway ยิงจุดพลุเป็นเขียวใหญ่นี่นะครับพี่มันมีสามโซนนะ คำว่าสามโซนหมายความว่าโซนล่างคือราคาต่ำสุดแล้วจริงไหมครับแล้วกำลังจะทำขึ้นเราเรียกว่าเปลี่ยนเทรนขาขึ้นไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยนะครับทุบราคาไม่ค่อยมีมีอะไรเลยยิงไล่ราคาซึมขึ้นออกข้างแล้วก็ย่อเตรียมขา N ขึ้นไปใหม่เห็นไหมครับถ้าอยู่แนวล่างถ้าอยู่แนวกลางก็อีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าอยู่แนวบนถ้าราคาขึ้นไปสูงนะครับถ้าอยู่ๆนะครับยิงไล่ราคาปุ๊บอันนี้เราเรียกว่าพาไปดอยยิงไล่ราคากลับอะไรรู้ไหมแค่เขียวใหญ่แท่งเดียวแต่เป็นแท่งที่ยาวมากแล้วก็ทุบร่วงลงมาเป็นแดงใหญ่ก็แปลว่าทุบราคาดังนั้นโซนบนจะอันตรายมากนะครับถ้ายิงไล่ราคากับทุบราคา ดังนั้นนะครับเจ้าจึง intersect วิธีการที่เนียนระหว่างเม่ากับเจ้าได้คลาสสิกที่สุดคือวิธีอะไรไหมครับจะโซนล่างโซนกลางหรือว่าโซนบนของราคาของกราฟพี่สมมุติว่ากราฟมันขึ้นมาอย่างนี้นะอันนี้โซนล่างเห็นไหมนี่โซนกลางนี่คือโซนบนกราฟมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับรูปแบบที่เจ้าทำกำไรได้ดีที่สุดและเจ้าถนัดทำที่สุดก็คืออะไรรู้ไหมครับขึ้นไปแล้วย่อย่อแล้วเตรียมขา N ขึ้นมาใหม่เพราะโซนล่างก็เตรียมขา N ได้โซนกลางก็เตรียมขา N ได้โซนบนก็เตรียมขา N ได้เพราะการย่อลงมามันก็เป็นการขายไปแล้วแล้วก็ลงมาเก็บทุนใหม่ที่ต่ำใหม่แล้วก็ดันขึ้นใหม่ๆแล้วลงมาเก็บมันแปลว่าสำหรับเจ้าวิธีการเล่นด้วยขา N มันแปลว่าวิธีการที่สามารถเก็บหุ้นและทำกำไรได้หลายรอบในจังหวะที่มันย่ำไม่ว่าจะเป็น double bottom ก็แปลว่าขา N สองตัวหรือว่า triple bottom ก็แปลย่อย่อย่อ มีจุดก้นหอยอะนึกออกไหมครับมีจุดก้นอะที่มันเป็นสามเหลี่ยมลงมาสามจุดมันก็แปลว่าเก็บได้ทั้งหมดเลยเห็นไหม ดังนั้นนี่ต่างหากนี่คือรูปแบบห้ารูปแบบที่เป็นของดีสำหรับโชคที่โชคเห็นมาว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ห้ารูปแบบนี้มันต้องมาจาก sideway แล้วยิงเขียวใหญ่ขึ้นมาเป็นแท่งแรกก่อนเมื่อยิงมาแล้วสัญญาณว่าจะขึ้นสัญญาณเขียวใหญ่แปลว่าน่าจะขึ้นแต่จะขึ้นในรูปแบบใด รูปแบบที่หนึ่งไล่ราคารูปแบบที่สองซึมขึ้นรูปแบบที่สามออกข้างอีกก็จะเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆรูปแบบที่สี่ย่อลงมาเพื่อเตรียมขาเอ็นรูปแบบที่ห้าทุบราคาล่วงลงมาเห็นไหมครับ กราฟหุ้นหรือ pattern หุ้นน่ะจริงๆมันซ่อนอยู่ในห้า pattern นี้เท่านั้นคือห้ารูปแบบห้าทรงกราฟนี้เท่านั้นเองนะครับพี่ พี่ครับเข้าใจไหมเนี่ย สำคัญมากถ้าเราจะอ่านทรงกราฟเราต้องอ่านห้ารูปแบบนี้ให้ได้ และแต่รูปแบบโชคจะลง detail ให้ลึกเองว่าเวลาถึงหัวข้อเรื่องของเขาโชคจะลงให้ได้ว่ามันมีปัจจัยแล้วใช้ยังไงบ้าง ที่จะทำให้แต่ละรูปแบบ success สำเร็จสำเร็จผลเข้าซื้อแล้วเราเป็นต่อ มีโอกาสขายได้กำไรสูง อย่าลืมนะครับหน้าที่โชคสอนให้พี่เล่นหุ้นอย่างปลอดภัยและสามารถทำกำไรได้ ข้อนี้สำคัญมาก ดังนั้นตอบโชคมาก่อนห้ารูปแบบนี้พี่พอเข้าใจไหมเพราะมันสำคัญมากเลยนะครับผม ได้ไหมครับพี่มันสำคัญนะครับผม โอเค ดีมากครับพี่ที่เข้าใจ พี่ต้องแม่นนะ ออกไซด์เวย์ก่อนแล้วยิงเขียวใหญ่เขียวใหญ่เนี้ยมันสามารถออกได้ห้าหน้าหรือห้ารูปแบบทรงกราฟที่มันจะทำให้พี่เสียหรือได้กำไร มันเป็นสัญญาณในการเข้าหุ้นที่สำคัญมากๆมากๆจริงๆ พอเห็นภาพ น่ารักมากพี่สาว พี่สาวครับจำไว้นะเราจะต้องเห็นภาพที่ชัดเจนกว่านี้อีกเมื่อเราเห็นทรงกราฟและเราจะรู้เลยว่า sideway ยิงเขียวใหญ่ขึ้นมาแล้วกราฟมันต่อไปด้วย pattern ใด pattern แปลว่ารูปแบบนะครับต่อไปรูปแบบใดรูปแบบอะไรครับไล่ราคาซึมขึ้น ออกข้าง เตรียมขา N ย่อลงมาเตรียมขา N กับ เราเรียกว่าทุบราคาร่วง จำกับมันให้ได้แล้วติดให้เป็นนิสัย อย่าลืมนะโชคเน้นมากในการสอนของโชคโชคสอนสองเดือนต้องสร้างประสบการณ์ให้พี่มองตลาดได้เหมือนสองปี นี่คือ concept ของโชคในการสอนดังนั้นอะไรที่เป็นหัวใจโชคจะมาสรุปให้พี่เข้าใจกับมันเมื่อพี่มองทรงกราฟได้มอง pattern ได้ชัดเจนแล้วพี่จะอะไรรู้ไหมครับพี่จะเข้าหุ้นได้คมพี่จะรู้เลยว่า pattern อย่างเงี้ยควรรอหรือควรเข้าหรือควรปล่อยหรือควรเฉย ข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับผม ดังนั้นขอพี่ทุกคนจงกลับไปนะครับ นั่งจำห้า pattern นี้ให้ได้เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูอ่าลองดูต่อไป เห็นไหมครับ นี่ไงรูปแบบที่หนึ่ง ยิงไล่ราคาขึ้น ฟังไว้ก่อนนะ หุ้นต้องมานำ sideway ก่อน ออกข้างมาก่อนทุกครั้งในการจะปรับเทรนหุ้นจะต้องออกข้างโดยโดยธรรมชาติของหุ้นเข้าใจไหมเราเรียกว่าสร้างฐานหรือสะสมแล้วสุดท้ายก็ยิงเขียวใหญ่ก็แปลว่าทำราคาขึ้นมาให้โดดเพื่อให้ตลาดตื่นกับหุ้นตัวนี้และใครๆก็เข้ามาเล่นเข้าใจยัง ดังนั้นเขียวใหญ่เป็นแค่แท่งสัญญาณยังไม่ใช่แท่งทำกำไรเข้าใจอย่างนี้ไว้นะเขียวใหญ่ที่ยิงจาก sideway ทุกแท่งเป็นแค่สัญญาณปลุกตลาดแต่ยังไม่ใช่ นึกออกไหมครับสัญญาณทำกำไรมันเป็นแค่สัญญาณปลุกให้คนอะไร คนตื่นกับหุ้นตัวนี้แล้วแห่เข้ามาเล่นกับหุ้นตัวนี้ เข้าใจเหตุผลข้อนี้ไหมดังนั้น sideway เขียวใหญ่ นึกภาพออกไหมครับ sideway เขียวใหญ่นะครับเป็นหุ้นที่อะไรไหมครับกำลังเขียวใหญ่เป็นสัญญาณครับว่าลงโฆษณาหรือจุดพลุจุดพลุให้มันระเบิดปั้ง เป็นสัญญาณว่าอะไร ให้ทุกคนหัน